สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
มายาเอนเตอร์เทน
นะคะ ขอแสดงความยินดีกับเศรษฐีทุกท่าน
ถูกค่ะ แล้วเราล่ะคะ
ส่วนเขาสองคนนะคะจักรีนแล้วก็จุ๊บแจ
โดน
ง
<laughs> โดนกินค่ะโดนกิน
ไม่เป็นไรค่ะ ชีวิตยังมีหวังอยู่นะคะ ไม่ถูกหวยรวยเบอร์ แต่เราสามารถสุขภาพดีได้ใช่ไหมคะแม่จุ๊บ
ใช่ค่ะด้วยดีบีนายค่ะเป็นสมุนไพรเพื่อสุขภาพรวมสมุนไพรทั้ง
ค่ะ
9 ชนิดค่ะดูแลจากภายในสู่ภายนอกนะคะวันนี้มากับโปรโมชั่นพิเศษซื้อ
ค่ะ
1 กระปุกแถมฟรี 2 กระปุกแถมคอลลาเจนอีก 5 ซองคุณจ่ายเพียง 990 บาทแต่ถ้าเกิดโปรสุดคุ้มซื้อ
ค่ะ
2 กระปุกแถมฟรี 4 กระปุกนะคะแถมคอลลาเจนอีก 10 ซองกาแฟกระชายขาวอีก 10 ซองคุณจ่ายเพียง 1,800 บาทเท่านั้นแต่ถ้าเกิดโปรทานได้ทั้งครอบครัวค่ะซื้อ 4 กระปุกแถมฟรี 8 กระปุกค่ะแถมคอลลาเจน 20 ซองกาแฟกระชายขาวอีก 20 ซองคุณจ่ายเพียง 3,500 บาทเท่านั้นค่ะ
ค่ะ สนใจโทรมาตอนนี้ได้เลยนะคะ ไม่ได้บอกเลขนะคะ เป็นเบอร์โทรศัพท์ของเรา 026669456 นั่นเองนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ
ค่ะ
ข่าวแรกของเราวันนี้นะคะ เอาใจสาวๆค่ะ พาหนุ่มหล่อนะคะป๊อปปี้รัชพงศ์นะคะหนึ่งในหนุ่มของทีมดูมันดีนั่นเองค่ะ
อืม
ล่าสุดนะคะเขาเตรียมพลิกผันตัวเองนะคะ มาเป็นพิธีกรค่ะ
อืม
น้องป๊อปปี้บอกว่านะคะโอ้โหงานนี้หินจริง ๆ ค่ะ จะยากยังไงนะคะ
ค่ะ
แล้วฝึกฝนตัวเองไงบ้างเพราะว่าเขามีงานหลากหลายมาก
อืม
ไลฟ์สดเอ่ยนะคะ งานพิธีกรบนเวทีก็มีด้วยนะคะ จะเป็นยังไงไปฟังน้องป๊อปปี้กันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ดีใจมากครับ ช่วงนี้ทำพิธีกรหลายอย่างเลย แล้วก็ทั้งพิธีกรแบบอีเวนต์ พิธีกรรายการทีวี แล้วก็พิธีกรไลฟ์สดอะไรเงี้ย ผมชอบ ถ้าตรงๆเลยชอบงานพิธีกรมาก แล้วก็รู้สึกว่ามันมีความสุขทุกครั้ง ที่เราขึ้นไปบนเวที มอบรอยยิ้ม มอบความสุข รวมถึงเราทำให้แขกรับเชิญที่เราเชิญมาทั้งหมดเนี่ย เขาได้เห็นแฟนๆที่รักเขามากขนาดนี้ได้รับความรักจากทุกคน นี่เป็นสิ่งที่ผมดีใจ ว่าการทำตำแหน่งนี้ของเราอะเรามีคุณค่าเรามีบทบาทที่สำคัญ แล้วก็งานจะดีได้มันขึ้นอยู่กับเราจริงๆ และงานก็อาจจะไม่ดีได้ถ้าขึ้นอยู่กับเรา ดังนั้น ผมเชื่อว่าทุกงานผมทำอย่างเต็มที่ ไม่รู้ว่าจะออกมาดีแค่ไหน แต่มันคือดีที่สุดที่ผมจะทำได้นะครับ ผมพูดตามตรงเลยว่ายากมาก คือโจทย์แต่ละงานไม่เหมือนกันเลย บางงานเน้นแบบว่าเรื่องของกิจกรรม บางงานเน้นเรื่องของการต้องทางการ บางงานก็เรื่องของการขายของอีก ผมรู้สึกว่าทุกอย่างมันมีมิติของการทำงานที่หลากหลาย แต่ผมเชื่อว่าการเป็นพิธีกรที่ดีต้องทำให้ได้ทุกอย่าง ดังนั้นผมรู้สึกว่า โชคดีมากๆที่มีคน ยื่นงานมาและทุกงานเป็นงานท้าทายของผมด้วยดังนั้นผมรู้สึกว่าผมจะไม่ปฏิเสธงาน ผมจะทำให้ดีที่สุดแล้วก็ ผมจะเรียนรู้ไปเรื่อยๆกับประสบการณ์งานต่างๆ ก็เชื่อว่า เมื่อวาน กับวันนี้ ไม่เหมือนกันและวันพรุ่งนี้กับวันนี้ก็จะไม่เหมือนกันอีกผมจะพัฒนาขึ้นทุกวันเพื่อพร้อมสำหรับงานที่มีความหลากหลายในอนาคตครับผมอยากจะฝึกฝนภาษาอังกฤษอยู่แล้วแล้วก็เชื่อว่า ด้วยความที่งานมันมีเรื่องของเชื่อมโยงกับแฟนคลับต่างชาติยังไงเราก็ต้องพูดให้ได้หรือยังไงวันหนึ่งเราก็จะต้องแปลให้ได้ ผมจะไม่หนีมันอีกต่อไปแล้วผมจะวิ่งเข้าหาแล้วก็จะฝึกฝนให้มากขึ้น เพราะว่าผมเชื่อว่าทุกวันนี้ผมก็ฝึกฝน มันรู้สึกแตกต่างนะครับผมฝึกฝนเพื่ออะไรสักอย่างหนึ่งที่ผมไม่ชอบ มันฝึกได้แป๊บเดียวจริงๆแต่สำหรับพิธีกรเนี่ยเห็นผมแบบนี้แต่ผมแบบอยู่บ้านก็ฝึกทุกวันอ่านสคริปต์ข่าวของรายการช่อง3ทุกวัน แล้วรู้สึกว่า ไม่มากก็น้อยแล้ววะ บางวันเราจะต้องเจองานที่มันสนุกบางวันเจอแบบนี้แบบนี้แบบนี้ไม่เหมือนกันสักงานหรือดีไม่ดีวันหนึ่งผมอาจจะต้องไปเป็นผู้ประกาศข่าวก็เป็นได้ ผมรู้สึกว่าผมเตรียมกระถาง รับน้ำไว้หลายๆใบเพื่อโอกาสของงานวันหนึ่งไม่ใช่แค่แก้วด้วยผมพกใหญ่กว่านั้นอาจเป็นตุ่มเลยก็ได้ ผมรู้สึกว่ายิ่งลึกยิ่งดีถ้าเรายิ่งรู้อะไรที่มันมีความจำเป็นมากๆเราเตรียมตุ่มเอาไว้หลายๆใบเพื่อวันหนึ่งน้ำที่เติมลงมาไม่รู้จะเป็นน้ำตรงลงมาในตุ่มไหนก็ตามแต่ผมพร้อมเสมอแต่ก่อนผมไม่ชอบงานพิธีกรสักเท่าไหร่ใช้คำว่า เราคิดว่าตัวเองไม่เก่งพอคำนี้ละกันผมเคยแบบเจอประสบการณ์ที่ไม่ดีในการเป็นพิธีกรเอาคนไม่อยู่แล้วก็แบบไม่สามารถที่จะแบบมั่นใจ ที่จะพูด เพราะเราไม่ได้คิดว่าเราเก่งขนาดนั้น แต่วันนี้ผมเปลี่ยน mindset ใหม่ผมอาจจะไม่ได้เก่งขนาดนั้นแต่ผมจะสู้มากกว่าวันนั้นที่ผมยอมแพ้ก็ไปขวนขวายหางานแสดง พอยิ่งไปแสดงยิ่งรู้อีกว่าโอ๊ยแสดงยากยากเหมือนกันนะ ทำไมเราไม่ต่อยอดในสิ่งที่เรามีอยู่แล้วล่ะ ผมก็เลยมาฝึกฝนงานพิธีกรมากขึ้นแล้วพอทำได้ประมาณสัก 2-3 งานนี่แหละ บรรลุเลยว่าทำไมเราไม่ทำตรงนี้วะ
โอ้ยเขาบอกงานพิธีกรยากค่ะน้องแจ๊กกะรีนค่ะ
ใช่นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวมาฝึกกับแม่จุ๊บแจงนะคะ รับรองว่าพลิกแพลงตะแคงร่วง
ฝึกกับลูกนี่แหละฝึกกับลูกนี่แหละ
บ้า นุ้ยกลัวน้องเขาจะมาแย่งอาชีพเราจังเลยนะคะเอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้น้องป๊อปปี้ด้วยแล้วกันนะคะ
ใช่ค่ะเอามาอีกหนึ่งคู่นะคะน้องเน็ตศิรภพนะคะกับเจมส์สุภมงคลค่ะคู่นี้เขาบอกเลยนะคะอุ้ยเขา support เขาให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
ค่ะ
แล้วแบบว่าหลายๆคนเห็น moment เขาหน้าจอนะคะทำไมมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งน่ารักขนาดนี้เขาบอกว่า
อืม
หลังจอเนี่ยหลังกล้องเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็สนิทสนมกลมเกลียวกันมีแบบอารมณ์มุ้งมิ้งให้กำลังใจแล้วก็ support ซึ่งกันและกันนะคะจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวไปฟังสองหนุ่มกันเลยค่ะ
ค่ะ
ก็เอาจริงๆก็มันจะเป็นการ support แบบ ซึ่งซะส่วนใหญ่อย่างเงี้ยถ้าเกิดสมมติว่ามันเกิดอยู่หน้างานแล้วที่แบบมันเกิดข้อผิดพลาดอะไรอะไรไปอะไรเงี้ยพอไปหลังงานปุ๊บเราก็จะคุยกันว่าเออเดี๋ยวครั้งต่อไปทำแบบไหนทำแบบไหนอะไรเงี้ยหรือไม่ก็ถ้าเกิดอยู่ในสถานการณ์ที่ มีแค่เราแค่สองคนแล้วก็มีบุคคลที่สามด้วยที่แบบอาจจะทำให้เราแบบไม่มั่นใจหรือเสีย self เราก็ไปให้กำลังใจกันว่าสิ่ง ถ้าสิ่งที่เขาพูดถูกต้องเราก็กลับมาแก้ไขแต่ถ้าเกิดสิ่งที่คนคนอื่นพูดมันผิดพลาดเราก็บอกว่าไม่
อืม
ก็ไม่ต้องไปฟังเราทำของเราดีแล้วอะไรเงี้ยครับที่เจมส์ชอบพูด
ใช่ครับผมส่วนนี้ก็เวลา
ของพี่
ไปทำงานกันสองคนอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบถ้าไหนแบบเราไม่มั่นใจหรือเราแบบกับ fail อย่างเงี้ยเราก็ให้กำลังใจกันตลอดเหมือนกับเอ้ยไม่เป็นไรสู้ๆนะจับมือกันแล้วเหมือนกับเออก็แบบเหมือนกับให้กำลังใจกันนะพี่เหมือนกับเออมันต้องผ่านไปให้ได้ด้วยกันสองคนเนี่ยแหละครับผมใช่ก็พูดคุยกันตลอด
ถ้าอยากบอกก็แบบ คือก็อยากจะบอกกับตัวเองด้วยแล้วก็อยากจะบอกกับเขาด้วยว่าแบบอยากให้แบบเราทั้งคู่มีสติมากขึ้นเพราะว่าแบบหลายๆอย่างตอนนี้แบบมันมีสิ่งเราเยอะมากๆแบบว่าใช่แบบบางทีมันอาจจะทำให้เราแบบหลุดโฟกัสหรือว่าอาจจะทำให้เราแบบไม่มีสมาธิอะไรเงี้ยเรื่องการพักผ่อนด้วยคือจริงๆที่เราอยากจะบอกเขาเราก็ต้องบอกตัวเราเองด้วยเพราะว่าแบบเราทั้งคู่ทำงานคู่กันใช่ไหมครับ
อืม
การพักผ่อนคือสำคัญมากๆใช่ก็เลยแบบอยากจะให้บอกว่าแบบพี่เนทพักผ่อนเยอะๆแล้วก็เจพักผ่อนเยอะๆด้วยครับ <laughs> อยากบอก
ครับผมเน้นหลอดคนนี้ก็อย่างเช่นเหมือนเจมส์เลยอยากให้พักผ่อนเยอะๆเพราะเหมือนกับเราก็รู้ว่าเราทำงานเยอะแล้วก็เราก็นอนน้อยกันด้วยเพราะว่าไม่ได้นอนเพราะเหมือนกับเขาเรียกอะไรแบบ
เลิกดึกปะ
เลิกดึกด้วยครับบางทีเหมือนกับกลับบ้านช้ากันด้วยใช่ก็อยากให้นอนเยอะๆแล้วก็คือทำอะไรก็คิดก่อนทำค่อยๆทำหรือว่าถ้ามีอะไรก็ปรึกษากันได้ด้วยกัน
ใช่ เอาจริงๆไหมสิ่งที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยคือ เราก็รู้สึกแบบมันก็เป็นตัวตนของเราอะ
ใช่ครับ
แบบว่าแบบอย่างเช่นการ แบบงอนกันการอ้อล้อกันคือด้วยความที่แบบเราสนิทกันมากครับการคือการที่เรามาออกงานอะเราก็เหมือนกับเราได้มากันกับเพื่อนเรา
อืมอืม เออ ก็ปกติ
ใช่แบบมันก็เลยรู้สึกแบบว่า มันก็ enjoy กันนะเนาะแบบเอ่อใช่แบบนี่ก็ตอนแบบบางทีตอนที่เขาพูดแกล้งเราก็แบบอาจจะมีหลุดแบบ
ใช
<sighs> ยีอีกแล้วอะไรเงี้ยใช่
อ๋อไม่ต้องมีอาจครับทุกครั้งครับหันไปผมก็วันนี้ผมเห็นก็อืมอ่ะเดี๋ยวค่อยเคลียร์กัน
ใช่ทุกครั้ง ผมก็แบบอะไรเงี้ยคือแบบก็แบบเราก็แกล้งเขาเขากลับอะไรอย่างงี้ใช่ครับก็ประมาณนี้อ่ะพี่
อ่า ใช่ครับเอาตรงนะพี่เหมือนกันใช่สำหรับเนนนะเหมือนกันเลยเพราะว่าเนี่ยก็อย่างเงี้ยอืม
อ่าพูดต่อพูดต่อ ไม่แบบมัน
เพราะว่าสมมติถ้าคือเหมือนกับเขาก็จะเป็นห่วงคอยเป็นห่วงอย่างเงี้ยครับสมมติถ้าหน้าเราแบบเหมือนกับมีรอยสิวอยู่เขาก็จะเหมือนกับมาช่วยกบผม
ปักเข้าไปในตา
ไม่ใช่ <laughs> ผมพังเขาก็จะมาช่วยจัดอะไรเงี้ยครับแล้วเวลางอนโกรธกันก็ปกติเพราะเหมือนกับเขาจะก็แล้วนี่ก็ชอบทำให้เขาโกรธบ่อยๆ
ไม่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 
ทุกครั้งแล้วก็นี่ก็งอนอืมก็ปกติครับ
แล้วอืม
ไม่ต่างกันเพอๆ หลังกล้องอาจจะหนักกว่านี้
โอ้ยเขาเป็นกำลังใจนะคะ ให้กันและกันนะคะ
ค่ะ
เราเองก็เป็นกำลังใจให้น้องเนสกับน้องเจมส์ด้วยนะจ๊ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ มาดูกันต่อกับมายาออนทัวร์วันนี้นะคะจะพาไปดู
On Tour
6 หนุ่มค่ะ
ค่ะ
เรียกว่าจัดหนักจริงๆนะคะ กับคอนเสิร์ต Be My Boyfriend ครั้งที่ 2 นั่นเองค่ะ
อืม
เรียกว่าเป็นโปรเจกต์นะคะที่หลายคนรอคอยเพราะว่าเลื่อนแล้วเลื่อนเล่าเฝ้าแต่รอในที่สุดนะคะ
ค่ะ
6 หนุ่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องทอมมี่น้องทะเลคุณบุญซีพฤกษ์มาร์คศิวัตรรวมไปถึงพี่ใหญ่อย่างกระชาค่ะ ก็มารวมตัวกันจัดคอนเสิร์ตนะคะ เห็นบอกว่าคอนเสิร์ตใหญ่เนี่ยจะมีในวันที่ 2 กรกฎาคมนี้นะคะ แต่ว่าวันแถลงข่าวนี่หูต้องบอกว่ายิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมาก จะเป็นยังไงไปชมภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ
มาแล้ว และแน่นอนครับนี่คือหกหนุ่มของเรา เสียงมาเสียงมา สวัสดีครับ ที่มาที่ไปมันเป็นยังไงคอนเซ็ปต์เป็นยังไงเชิญครับ
อ๋อก็สำหรับโปรเจกต์ Be My Boyfriend 2 ครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นโปรเจกต์ที่ทาง DND เนี่ย ในปีนี้ตั้งใจทำมาก ๆ ครับ มีการแบ่งออกเป็น 3 เฟสด้วยกันครับ อย่างที่ทุกคนได้เห็นกันก็จะมีใน part ที่เป็นของ music ครับผม แล้วก็ part ซีรีส์ที่ทุกคนเพิ่งได้ดู trailer กันไปครับ แล้วเราจะปิดท้ายกันอย่างยิ่งใหญ่ด้วย part ของคอนเสิร์ตครับ
เพลงแรกเราก็ได้ปล่อยไปแล้วนะก็คือเพลงช็อกโกแลตนั่นเอง ใช่ก็มี MV ไปแล้วด้วย ก็ตอนนี้มียอดเข้าชมทั้งหมด 2 ล้านวิวแล้วครับผม
โอ้มือ แฟนๆช่วยกันมากๆเลย
ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยครับผม ใช่ก็ถ้าไม่มีทุกคนก็เราก็ไม่รู้จะทำให้ใครดูเหมือนกันนะ
ช่วงนี้กลางคืนนอนคนเดียวมันหนาว ผมว่าจะดีจะมีคุณข้างกาย right now ให้ผมช่วยคุณไหมจะโอบกอดคุณไว้ คนที่คืนนี้เธอคงไม่ได้ต้องไปที่ใดคงไม่เป็นไรหากเธอชวนคุณเข้ามาในใจได้ไหม Let me take you paradise ได้เปล่า In my room In my room. So baby come on, come on lady, just you and me tonight. Come on, come on. So baby come on, come on lady, just you and me tonight. Lay down with me till the sun comes up.
นะผมขออนุญาตนับ1 ถึง 5นะครับ โอเค อันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่งได้ โอเค
โอ
ขอมาเลย้ค่ะแม่ นี่เพลงช็อกโกแลตเขาดังมากเลย
เธอเพลง 2 ล้านวิวนะ
โห
โอ้
เรียกว่าเป็นคนหนุ่มหล่อเสียงดีมีค่วามสามารถครบครันจริงๆนะคะเอาเป็นว่าไปซื้อบัตรกันได้วันที่
ใช ค่ะ
4 มิถุนายนค่ะจะเปิดขายบัตรเป็นครั้งแรกนะคะแล้วคอนเสิร์ตจะมีจริงในวันที่ 2 กรกฎาคมนั่นเองค่ะ
อืม
วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะแต่ก่อนไปนี่ย้ำเลยค่ะ
ค่ะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคะอย่าลืมนะคะ DB ไม DB ไม
DB9
นะคะเป็นสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะดูนะคะสุขภาพจากภายในสู่ภายนอกค่ะเน้นย้ำโปรโมชั่นกันอีกทีค่ะซื้อ1กระปุกแถมฟรี2กระปุกแถมคอลลาเจนอีก5ซองค่ะคุณจ่ายเพียง990
ค่ะ
บาทแต่ถ้าเกิดโปรสุดคุ้มซื้อ2กระปุกแถมฟรี4กระปุกแถมคอลลาเจน10ซองกาแฟกระชายขาวอีก10ซองคุณจ่ายเพียง 1,800 บาทเท่านั้นแต่ถ้าเกิดโปรใหญ่นะคะทานได้ทั้งครอบครัวซื้อ4กระปุกแถมฟรี8กระปุกแถมคอลลาเจนอีก20ซองกาแฟกระชายขาวอีก20ซองคุณจ่ายเพียง 3,500 บาทเท่านั้นค่ะ
สนใจโทรมาตอนนี้ได้เลยนะคะ 026669456 นั่นเองค่ะวันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วนะคะพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ